พี่คะ รถพี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่มีแอป myisuzu หรือยังคะ
แอปอะไรไม่มี ไม่เอา ไม่เลย
พี่คะ ฟังหนูก่อนค่ะ พอดีว่าแอป myisuzu เนี่ยเป็นแอปที่พัฒนามาเพื่อให้พี่หมดกังวลเรื่องรถนะคะ
ไม่โหลด
ในแอปเนี่ยมีข่าวสารโปรโมชั่นคูปองและการแจ้งเตือนต่างๆด้วยนะคะพี่
ไม่เอา
นัดหมายเข้าศูนย์ล่วงหน้าเนี่ยพี่สามารถเช็คค่าใช้จ่ายเบื้องต้นได้ด้วยนะคะ
นาส้นหลามัน
พี่สามารถเช็คประกันดูใบเสร็จภาษีย้อนหลังดูรายการอะไหล่และดูรายการทางซ่อมได้ด้วยนะคะพี่
แล้วมันโหลดยังไงอะน้อง
แบบนี้เลยค่ะ เข้า App Store หรือ Play Store พิมพ์คำว่า myisuzu เป็นภาษาอังกฤษ หรือสแกน QR Code ได้ที่ศูนย์บริการค่ะ โหลดแล้วสมัครไม่ยาก ให้เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการช่วยดูให้ การใช้งานก็ไม่ยากค่ะ เข้าดูตามหัวข้อต่างๆ ได้เลย
สุดยอดเลยอะฟังก์ชันเขาเยอะ
ยังไม่หมดค่ะ พี่สามารถเช็คยอดสินเชื่อ และพูดคุยกับเพื่อนๆ อีซูซุท่านอื่นในแอปได้ด้วยค่ะ
โอ้โห myisuzu คลิกเดียวชีวิตง่ายขึ้นเยอะ